สำเร็จนะครับได้มาส่งเกลือจืด ที่บ้านพี่ฉลองนะครับ จังหวัดปัตตานีเนาะวันนี้ได้มาเยี่ยมสวนมะพร้าวของพี่ฉลองนะครับ ที่อำเภออะไรนะพี่ฉลอง
อำเภอโคกโพครับ จังหวัดปัตตานี
อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับสวนของพี่ฉลองก็มีทั้งหมด
25 ไร่ตรงนี้ปลูกมะพร้าว
25 ไร่ ปลูกมะพร้าวมีสวนผสมโอ้เยอะครับของแกนะที่ใช้เกลือจืดของเราไป
โอเคครับ น้ำเย็นจับ
น้ำเย็นนี่เนื้อมันจะเป็นแก้ว
เนื้อขนาด
เดี๋ยวผมจะถอดแมสเนาะ เดี๋ยวผมชิมก่อน
ยังไงบ้างพี่
เนื้อมันนี่น้ำมันจะหวานออกหวานแล้วก็เนื้อมันจะเป็นเนื้อแก้วอย่างนี้ครับเนื้อหนา เนาะ จะเป็นแก้วแก้วเห็นไหม
อันนี้เนื้อประมาณชั้นครึ่ง
อันนี้เนื้อประมาณชั้นครึ่งเนาะอย่างพี่ฉลองเขาบอกนะครับ
ครับผม มะพร้าวที่นี่ส่วนมากก็จะใส่เกลือจืดนี่รอบนี้ก็แต่งรอบคูณไว้ ก็น่าจะ วันสองวันนี้ก็จะลงเกลือจืดต้นแล้วก็ประมาณ1 กิโลถึง2 กิโลครับผม ของผมจะใส่ทุก ปีละ2 ครั้ง ในการใส่เกลือจืด ซึ่งจะทำให้มะพร้าวลูกสวยมะพร้าวไม่แตก แล้วก็ออกช่อจันทร์ เกือบทุก ทางใบที่แตกออกมาครับ
หวานใส่เกลือจืดเข้าไปแล้ว มันจะหวานมันจะหอมมันผิดกันที่ว่าเราไม่ได้ใส่เกลือจืด
ผิดเนื้อมะพร้าวจะหวาน
จะนุ่มมันไม่แข็ง
ครับ นี่ลูกนี้ก็ สวย
แต่มะพร้าวนี่มะพร้าวเท่าไหร่นะพี่ทอง4 ปี
10 ปีครึ่งตอนนี้
4 ปีครึ่งตัดไป
ผมปลูกกุมภา60
ก็พอจากรู้จักเกลือจืดมาก็มาใส่มันก็ได้ตัดเลย
ปี 62 ใช่ จากมะพร้าวเหลืองกลายเป็นมะพร้าวเขียวสวยทั้งแปลงภูมิใจตรงนี้
ได้ นู่น
ลองดูต้นนี้ลองดูต้นนี้ มาแล้วกินครบทุกต้นไม่เป็นไร
กันหมด
โอเค เนื้อก็
เนื้อจะเหมือนกันเนี่ยนะ
เหมือนกันครับเพราะลูกมันขนาดใกล้เคียงกัน
เนื้อ ใกล้เคียงกันเนื้อมันจะเหมือนกัน
ลองดู แต่เนื้อมันหวานนะ
เนื้อหวานมันหอม อย่างที่ว่าผมไม่กินนะอย่างที่ว่าซื้อกินตามตลาด เนื้อมันจะออกแข็งๆที่ว่าไม่ได้ใส่กระจืดแล้วก็มันจะไม่ค่อยมีกลิ่น แต่เนี่ยดมเนี่ยมีกลิ่น
หอม บางคนก็บอกใส่ตู้เย็นปาดใส่ตู้เย็นเนี่ย กินออกพอเราเปิดตู้เย็น
ใช่
ไอ้อย่างลูกโตลูกสวยแม่ค้าชอบแม่ค้าบอกว่าโอ้โหมะพร้าวตอนนี้ลูกมันใหญ่
ลูก แต่มะพร้าวจริงถ้ามะพร้าวน้ำหอมก็จะประมาณนี้
ใช่
อันนี้ลูกใหญ่
อันนี้เก็บได้ประมาณจริงๆไม่น่าจะถึงครึ่งทีนะ
นะ
ใช่ เพราะถ้าเก็บหมดนี้ก็รถหกล้อนะ จริงๆ เลย พอทุเรียนเนี่ย เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ต้นนิ้ว ต้นโน้นที่มันเป็นไอ้ราขาวนะ
ใช่
ราขาวกับราไอ้ตัวนั้นนะ โอ้โห ผมไม่รู้จะทำไงเลย พอเอาเกลือจืดมาใส่ หลังจากนั้นไม่มีเลยที่ว่าใต้ใบเป็นราขาว ราขาวไม่มี หาย หาย หายจริงๆ หาย หายปลิดทิ้งเลย
ไม่ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะอยู่ มันจะทำรากไอ้นั่น โอ้ย ถ้าเป็นไอ้นั่นนะ หมดระเหยหมดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีฤทธิ์อยู่ เห็นไหมเนี่ย
ต่อยอด เขาใส่ต่อยอด
แทงไง ยอด ใช่ มันแทงขึ้น
แทงยอด แทงยอด
แทงยอดขึ้นอ่ะ
ไม่ค่อยได้มาดูกันหรอก มันร่วงซะเอง ละมุด ละมุด
ละมุด อ๋อ ลองนะ
เนี่ย เนื้อสวยเลย เนื้อสวย เนื้อสวย
เนาะ ก็เอางี้ เดี๋ยวถ้าพี่น้องชาวภาคใต้นะครับ ทั้งสามจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียง ถ้าสนใจเกลือจืดของนายกดิษฐ์ ก็ติดต่อพี่ฉลองได้นะ
ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 086-9696139 ครับ
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เกลือจืดของนายกดิษฐ์นะครับ
ครับผมครับ